เมื่อวานนี้แม่ผอกินชาเขียว ร้อน อร่อยอร่อย เนย อิง แอม คือสามคนนี้นี่ไปฝึกงานมาแล้ว ไปฝึกงานมากี่เดือนลูก
หกเดือน
หกเดือนได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่
ประมาณหมื่นสอง
หมื่นสองส่งกลับบ้านเดือนละเท่าไหร่คะ
ห้าพัน
โอ้แอมส่งกลับบ้านเดือนละหกพันอิงเท่าไหร่ลูก
หกพันค่ะ
หกพันเหมือนกันเนยล่ะลูกเนยก็หกพันโอ้โหเก่งจังเลยดีที่สุดเห็นไหมเห็นช่องทางหาเงินได้หรือยังถ้าไม่เรียนหนังสือนี่หนูก็ต้องไปรับจ้างวันละสามร้อยบาทเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจนะคะที่แม่พูดทีนี้มันอร่อยนี่หมายความว่าทำไมทำไมของเนยของอิงของแอมเนี่ยมันถึงขายไม่ดีเท่ากับร้านที่เป็นแบรนด์เคยคิดไหมลูกเคยคิดไหม
ค่ะ เคย
เพราะอะไรเพราะว่าเราซื้อเราซื้อเข้ามานี่ซื้อยี่ห้อเดียวกับของเขาที่อยู่ในร้านเลยใช่ไหมเออมิน่าล่ะมันอร่อยอร่อยไม่แปลกลิ้นเลยเพราะว่าแม่ชอบกินชาเขียวร้อนอร่อยมากๆทีนี้เออลูกๆก็ต้องไปคิดต่อว่าถ้าเราเปิดร้านเองแล้วสูตรเหล่านี้เนี่ยเราได้มาไม่ได้ขโมยเข้ามาเขาใช้ไปซื้อเราก็จำเอาใช่ไหมคะใช่เราไม่ได้ขโมยของใครมาแล้วใส่กี่ช้อนกี่ช้อนทีนี้ทำทุกวันลูกก็เก่งพอเก่งแล้ว <coughs> ถ้าไปเปิดร้านเองแบบเนี้ยแบบเนี้ยขายได้วันละพันกว่าบาทเดือนละสามหมื่นกว่าบาทเลยนะลูกเออทีนี้มันจะสู้แบรนด์ไม่ได้เพราะอะไรแม่ให้ทฤษฎีไปว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กเห็นไหมคะเออแล้วก็ที่ทฤษฎีที่สองว่าปลาปลาเร็วกินปลาช้าเออทีนี้มันก็ปลาตัวที่สามทีนี้นะปลาแบรนด์กินปลาไม่มีแบรนด์ดีไหมเออทฤษฎีนี้ทำยังไงปลาที่ไม่มีแบรนด์จะมีแบรนด์ติดไปตลอดเพราะมันมันต้องหลายปัจจัยมันต้องหลายอย่างเข้ามานะคะแอมอิงเนย แม่ดีใจนะที่สอนเรื่องเงินกตัญญูได้สำเร็จได้เดือนละหมื่นสองหักให้ทางบ้านหกพันเลย
ค่ะ
โอ้โหหกหกสามสิบหกได้เงินเกือบสี่หมื่นบาทนะที่บ้านน่ะ
ค่ะ
รู้ไหมว่าถ้าใครมีทำนาสิบไร่เนี่ยนะเงินเกือบสี่หมื่นบาทโอ้โหมันออกหมากออกผลมากปีนี้แปลว่าบ้านของหนูเนี่ยจะได้ข้าวเพิ่มนาแม่ก็เหมือนกันได้ข้าวเยอะมากเลยทีเดียวนี่แม่บอกว่าปลาเร็วกินปลาช้า เออ ปลาใหญ่กินปลาเล็กก่อน ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเร็วกินปลาช้า ปลามีแบรนด์กินปลาไม่มีแบรนด์ นี่ ทีนี้นี่เราต้องไปคิดว่าทำอย่างไรถ้าเราเปิดร้าน มันจะเป็นแบรนด์ของเรา ที่ติดตลาดที่สุด นอกจากหน้าตาอิงนี่จะเหมือนแคเมรูน ไม่ใช่แม่ว่าเธอขี้เหร่นะ หมายความว่าคมเข้ม สวยและแปลก หน้าอย่างแม่นี่อยู่ในประเทศไทยใครก็มี แต่หน้าอย่างอิงนี่อยู่ในประเทศไทยมันไม่มี เราก็ต้องสร้างแบรนด์ขึ้นมาเองได้ อย่างนี้นะลูก แม่ต้องบอกว่าอร่อยอร่อย กลมกล่อม คุ้นเหมือนกันกับแบรนด์เลย เออเออแม่ให้เป็นข้อคิดว่า ปลาแบรนด์กินปลาไม่มีแบรนด์ เพราะว่ามันต่อมาแล้วไหนมันเรื่องของปลานะคะ สู้ๆลูก
ค่ะขอบคุณค่ะแม่